สวัสดีค่ะเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะ เป็นยังไงบ้างเมื่อคืนนี้ หวังว่าจะได้เก็บกำไรกำไรกันไปบ้างนะคะ ก็กราฟก็ลงมาเนาะอืมกราฟลงมาถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ อืมอย่างที่โค้ชบอกนะคะว่าถ้าเกิดว่าเขาแบบเบรกเนาะอย่างเออ เบรกตรงนี้ลงมาใช่ไหม อืม เมื่อคืนนี้เราคุยกันที่ตรงนี้เนาะก็คือราคาตั้งรับสี่พัน นะคะสี่พันแล้วก็ สามเก้าเก้าสามสามเก้าแปดหกอะไรตรงเนี้ยค่ะนะคะแล้วก็ มีอีกราคาที่สามเก้าแปดหกสามเก้าเจ็ดเก้าอะไรตรงนี้นะคะอืมแต่ปรากฏว่ากราฟลงมาได้ลึกกว่านั้นโอ้มันเป็นเรื่องที่ดีนะ <laughs> แล้วก็มาตั้งลำได้สวยงามมากเลยนะคะ เมื่อเช้านี้กราฟมันยังคงดีดอยู่แค่ตรงนี้อยู่เลยเนาะแล้วมันก็เทเปี้ยงมาเทเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงลงมาเพื่อที่จะตั้งลำนะคะสำหรับโค้ชนะคะมองว่าถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ย สามารถที่จะ breakout เนาะ สามารถที่จะ breakout ราคา สามเก้าหกหกหกเจ็ดได้นะคะ ตรงนี้กลายเป็น double bottom เลยอืมตรงนี้กลายเป็น double bottom เลยแล้วก็ว้าวมากเลยนะอ่า ซึ่ง <coughs> ถ้าเกิดว่ากราฟ break เนาะ break สามเก้าหกหกนะคะสามเก้าหกหกได้นะคะแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะโซนนี้ก็เป็นโซน buy นะตั้งแต่ราคาสามเก้าหนึ่งห้าหนึ่งแปดสามเก้าสองหนึ่งสาม เก้าสามสี่สามเก้าสี่หนึ่งสี่ห้าห้าหนึ่งอะไรตรงเนี้ยนะคะสำหรับโค้ชคือมองว่าราคาโซนนี้เป็นโซน buy นะคะในกรณีที่กราฟ break นะคะ break ราคาสาม เก้าหกหกหกเจ็ดขึ้นไปได้อะเบรกขึ้นไปแบบเนี้ยค่ะตรงนี้ก็จบหลักอืมจบ จบโครงสร้างตรงนี้กลายเป็น double bottom ไป retest กลับมาเท่าไหร่ก็ buy ฉ่ำเลยนะคะ buy ฉ่ำเลย retest กลับมานะคะ retest กลับมาไม่ว่าจะเป็นสามเก้าห้าหนึ่งสี่ห้าสี่หนึ่งสามสี่อะไรตรงเนี้ยก็คือ buy ฉ่ำ buy ถอยหลังว่าเขาก็จะ breakout ขึ้นไปนะคะ ที พี ที่หนึ่งที่มองนะคะก็คือ สามเก้าแปดหกสามเก้าเก้าสี่แล้วก็สี่พันนะคะนี่คือ ที พี ที่หนึ่งนะคะแล้วก็ ที พี ที่สองที่มองก็คือสี่พันยี่สิบหก สี่พันสามสิบสี่ สี่พันสี่สิบสองนะคะแล้วก็ถ้าเขาเบรกได้ถึงจะไปถึงที่ราคาสี่พันเก้าสิบหก สี่พันหนึ่งร้อยสิบสาม สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบหรือว่าสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบห้านั่นเองนะคะก็เป็น ที พี ที่สามไปเนาะอืม นะคะ ก็สำหรับโค้ชนี่ยิ่งแบบโหถ้าเกิดว่ากราฟ เบรกขึ้นไปถึง สี่พัน คือถ้ากราฟเบรกชุดเนี้ยเราก็ถ้ากราฟเบรกชุดนี้นะ นะ ถ้ากราฟเบรกชุดนี้นะคะ ชุด สี่พันสี่สิบสอง เนี่ย อืม ถ้าเขาเบรกขึ้นไปได้เนี่ย มันมันมีผลนะ มันมีผลกับ time frame ใหญ่แล้วก็วางอนาคตได้นะคะ ว่าอนาคตได้ใหม่มองอนาคตได้ใหม่ ก็คือว่าถ้าเขาเบรกสี่พันสามสิบ เนี่ยเนาะ ขึ้นไปนะคะ เป้าหมายระยะมันไกลขึ้น อ่า มันไกลขึ้นก็คือ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก สี่พันสองร้อย อะไรไปนู่นเลย สี่พันสองร้อยหกสิบเก้า สี่พันสองร้อยเก้าสิบสี่ สี่พันสามร้อยยี่สิบสี่ มันจะไปนู่นเลยนะ ถ้าเกิดว่ามันเบรกแค่ สี่พันสามสิบนะแค่ราคานี้นะคะ สี่พันสามสิบ สี่พันสามสิบเอ็ด อะไรตรงเนี้ย แค่ราคานี้นะคะ แค่เบรกราคานี้ได้มันคือแบบ มันว้าวเลยนะ ซึ่ง มันมีโอกาสนะคะ เราก็รอเนาะอืมรอนะคะ นี่คือใน time frame ใหญ่เนาะแอ เอ็ม สิบห้า นะคะ ก็ลองมาดูที่ เอ็ม สามสิบ ดูสิคะ เอ็ม สามสิบ เนี่ย เหมือนเขาถึงเป้าของเขาละ ถึงเป้าที่ที่จะลงของเขาละ ก็ ที พี ที่หนึ่งที่สองก็ถึงหมดแล้วนะคะ ก็ อย่างที่บอกถ้าผ่านสามสิบได้ ก็คือไปอ่าผ่านสามสิบได้คือไปนะคะ เช่นเดียวกันกับอ่า เอช หนึ่ง เอช สี่ นะคะ ก็คือถ้าผ่านขึ้นไปตามที่คาดก็นั่นแหละนะคะ ตามนั้นเลย แต่ว่ากว่ากราฟจะขึ้นไป นะคะมันต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ ใช้เวลานิดหนึ่งโค้ชก็เลย สำหรับโครงสร้างตรงนี้นะคะ ที่กราฟลงมาโซนข้างล่างนี้ก็คือกด follow buy นะคะ กด follow buy ด้วยด้วยมุมมองที่คิดว่าเออกราฟมันก็ขึ้นเนาะถ้ามันลงมา สามเก้าสองหนึ่ง สามเก้าหนึ่งแปด สามเก้าหนึ่งห้า ก็คือ follow buy ขึ้นไป แค่นั้นเองค่ะ จนกระทั่งกราฟเบรกสาม สามเก้า หกหกหกเจ็ดนะคะสามเก้าหกหกหกเจ็ดนะมีส่วนสำคัญนะคะ ตรงนี้ราคานี้ ใส่เปลี่ยนสี นี่นะคะหกหก สามเก้าหกหกสามเก้าหกเจ็ดนะคะ ราคาตรงนี้สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าเบรกได้ปุ๊บ retest กลับมาก็ buy ขึ้นไปเลยนะคะ โอเคนะคะ ก็อันนี้คือเป็นมุมมองเนาะมุมมองนะคะ ก็หวังว่า หลายท่านนะคะที่ ชอบชอบใน ของทองคำแล้วก็ได้ลองพิจารณานะคะ มุมมองที่โค้ชมองแล้วก็เอาไปวางแผนการเทรดดูนะคะและได้กำไรกำไรยังไงก็ say hello กันมานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้จ้า สวัสดีค่ะ